ครับ จะมาอัปเดตตัวชิบะหน่อยนะครับ ตอนนี้ชิบะกำลังบินนะครับผม ชิบะกำลังบินนะครับ ศูนย์สี่ตัวหนึ่งสองเลยนะครับ ชิบะกำลังจะไปนะครับ เนี่ยชิบะอยู่บนเส้น day เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยอยู่บนเส้นตรงนี้นะครับ ก็ยืนได้นะครับ แล้วถามว่าต่อไปมีโอกาสไปที่ไหนนะครับ โซนนี้เลยนะครับ เส้นนี้ นาวิกอยู่ประมาณสักแถวโซน สองพัน แล้วกันนะครับ ศูนย์สี่ตัวแล้วก็ สองพัน นะครับ โซนนี้ อ่า อยู่โซนนี้เลยนะครับ รอลุ้น สองพัน นะครับ นะครับ สวยมากๆเลยนะครับสำหรับตัวของชิบะนะครับ ก็ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น pattern แท่งแบบนี้หรือเปล่านะครับ ไม่ทำ low ใหม่ในภาพใหญ่นะครับ ส่วนนี้ เป็นแบบนี้หรือเปล่า ลองดูแล้วกันนะครับ ก็ น่าจะพุ่งได้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะระเบิดแล้วนะครับ ผมรอบิตคอยอีกนิดนึงถ้าบิตคอยกลับตัวนะครับ น่าจะไปได้ นะครับ นี่มีมีมีแรงซื้อมานะครับ ตัวชิบะ โอเค สวยงามมากเลยนะครับ day ก็สวยนะครับ ผมส่วน time frame มันเป็นแบบนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นแท่งเทียนการกลับตัวแล้วนะครับ นะครับ ก็เป็นโอกาสแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ลองดูดีๆสำหรับตัวของชิบะ โอเคครับผม